ประกาศ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกฉบับที่ สี่ เรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรง โดยนะครับในวันนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้ออกมาประกาศเตือนในเรื่องของฝนตกหนักและคลื่นลมแรงเป็นฉบับที่ สี่ เนื้อหาใจความของประกาศนะครับ ในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ สองถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงยังคงพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลฝั่งอันดามันทางตอนบน ประกอบกับนะครับจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ของบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนที่จะตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมในทะเลฝั่งอันดามันจะมีกำลังแรง โดยทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรจึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและระวังอันตรายในการเดินเรือขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในเรือใหญ่ ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ